ฟอร์ตี้ไนท์ตีโอบาบจี
พอไปเจอ
เต้งแล้วแล้วแล้วมีอะไรไม่รู้เหมือนอยู่บนหลังคากูเลยเหมือนแมวเล่นเล่นกันบนหลังคากูเนี่ยเต้ง
หนูไหม
ฮ่าเอ้ยเป็นไปได้วะเฮ้ยเต้ง เฮ้ย อืมกูแค่พิสูจน์ไม่ได้อืม นายเต้งอยู่ไหนละเต้ง มึงนี่มึงปะเนี่ย กด E
ไหน ใครอยู่ไหนเอ้ยดู
บ๊อบเดอะรูสเตอร์นี่เต้ง
อยู่ไหนไม่รู้ ไม่ใช่ ใครอะ
เออ ไอ้เต้งมันออกไปไหนไม่รู้เต้ง
อืม
เอ้ย
อืมอืมอืม
กลับมานี่ กลับมานี่นะ
อืมอืม อืม เพิ่มเพิ่มตีกับใครอะเพิ่ม
นั่นสินะ
เพิ่ม
เอ้ยมันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง
เพิ่มเอาลงไปแล้วเหรอ
ที่ไหนที่ที่ไหนเนี่ยเต้ง
ที่รับ quest เนี่ย
อ๋อ เออรับ quest ตรงไหนเต้งรับ quest ตรงไหน
ไม่รู้คิดเอาเอง ตรงนี้เหรอ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย เอาอะไรดีเต้ง
ไม่รู้ รับหมด
อ่ากูเอาอีวิกกันแล้วกัน
เรารับจ้างสารพัดด้วย
อ่าอีวิก อ่ามันมี โซ่เต็งโซ่
น่าใจเราต้องเข้าทางนั้นอ่ะ
อืมเอ้ยเออเอ้ย เอ้ยมีคนสู้กันอยู่โอ้ เฮ้ย
อืม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาดิ โอ้โหโอ้โหเปิดมาก็ เออ เออ เออ
อืม
มึงใครเนี่ย แตงกดอะไรแพรรี่เลยนะแตง
กดที่ขวา
โอเคไป
อืม แพ้รีลมทำไม รู้ไหมมันแพ้รี่คูลดาวอ่ะเออ
โอ้ แตงแล้วกดบล็อกนี่กดตัวไหนนะแตงกดกดบล็อกกดตัวไหนล่ะ
ดูนัวนัวกันมันจัด กดตัว F
อ๋อ
กดตัว F
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ย เขาได้เลือดแล้ว
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย โอเคมึงเกี่ยว
ไหนวะผมแดงเออผมแดงผมแดงเออตีตีเอ้ยวิโดนตีก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดน combo โหด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้
โดน stagger ด้วยโอ้โห โอ้ยรอดแล้ว
ย ทำอะไรผมเลยพี่พี่ทำอะไรผมเลยพี่ผมผิดไปแล้วพี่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 ผมผิดไปแล้วพี่ทำอะไรผมเลยพี่พี่พี่ พี่ทำอะไรผมเลยพี่พี่ผมขอร้องเลยพี่ เอ้ย
อ๋ออ๋อนี่เหรอ
เอ๊ะมันหายไปไหน พลังมิตรภาพ
ไปดีกว่า
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ ใคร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 ไม่รู้ เป็นแอบก่อน อืม สู้มามันเลยโอ้แพ้ที่ลมโอ้
โอ้ย
โดนเลย
โอ้เต็ง เต็งพลังแห่งมิตรภาพหน่อยเต็ง เออ
เออมีแต่วิชาชีพอะ
เอออ้า
ไปดีกว่านี้เฮ้ยใครใครใครช่วยสู้อะตะกี้
วิ เขาหายไปไหนแล้ววะ เขาหายไปไหนเอ้ยคุณกลับมานี่ กลับมานี่
คุณ ใครใครใครไปเรียกใครเขาคุณรู้ภาษาไทยหรือเปล่า
เขาเขาหายไปแล้วเขาหายไปไหนกัน เขาหายไปไหนกัน
ตรงไป ตรงไปตรงไปเออเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเดี๋ยวเลี้ยวขวา
ไอ้เต็งไอ้เต็งไอ้เต็ง แล้วมึงรู้ได้ไงว่าว่ากูกูกำลังไปทางไหน
เอ่อสายตาสอดส่องเว้ย
<laughs> อืมเต็ง ก็แปลกๆว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วมันไม่พี่แล้วมันไม่ อืม เดี๋ยวแล้วแล้วไอ้ตัวที่วับพาไปไหนอยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ไง
จริง เฮ้ยอย่าว่าอย่าว่าตามไม่ทัน
ฮะ Dog Delivery โอเค
เอาไปแล้ว
Dog Delivery
อ๋อด็อกเตอร์นี่อ๋อ
อ่าอยู่ไหน รับของรับของ แค่ซื้อแกอะไรมาเดี๋ยว อ้ายหนักโว้ยหนักโว้ยอ่า
มีงานทำก็อย่าบ่นดิวะ
ชอบแบบนี้ นั่นก็ทำไมกูมีเงินหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งล้านนี่เนี่ยทำไมกูมีเงินอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสน
เขาเรียกว่า กองทุนเริ่มต้น
กูเอาไปลง เอส แอนด์ พี ห้าร้อยได้ไหมแต่
ไม่ได้ วิ่งเลยไปไหนนะ
เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแต่ก็มึงรู้ได้ไงว่ากูเลยไปไหน
ไม่รู้
อืม <laughs> กูต้องไปไหนวะกูต้องไปไหนไปนี่อ่ะ ใช่ปะ
รู้
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยอะไรแดงๆวะ อะไรแดงๆวะ
ส่งผมหรือเปล่า
เต็งแต่เต็งแต่มันมาเป็นน้ำเลยนะเต็งกูไม่น่าใช่นะเต็ง
<laughs>
เต็งกูไม่น่าใช่นะมาเป็นน้ำเลยนะเว้ย
เส้นเส้นผมโดนหลอมเหลวหรือเปล่า
เต็งกูไม่ใช่ดอนเต็งกูไม่ใช่ดอน เอ๊ะกูได้ของอะไรเนี่ย Locality Blade อืม
ของครับของครับ
อะไรนี้ Book of a Grade seven Fixer เออ
เอาแล้วได้ skill ใช้ได้ได้ skill
เออเอาเป็นอะไรดี อ่ะแตงอะไรคือ burn card วะแตงกูควรรับไหม
burn burn card เอ่อค่อยใช้ มันเอาไว้ทำอีโก้
อืม เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าคัด อ๋อ Show me available job อีวิกมา
เขารับ quest อะไร วะ
Don't fail this โอเค Let's go เต็งกูรู้สึกเหมือนมีใครใส่เสื้อซานตาคลอสตามกูมาตลอดเวลาเลยว่ะเต็ง ใครวะ
ซานตาคลอสไหนวะ
<laughs> มาคุมซานตาคลอสอะใครไม่รู้อะ
ผ้าคลุมแดงเฉยๆไม่ใช่ซานตาคลอส
เอาโอ้ เต็งมึงรู้ได้ไง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ใครไม่รู้ใคร
อืม เต็งกูว่าไม่ใช่ว่ะ เต็งกูว่า
เอ่อตามตามไม่ทันแล้ว
เต็งแล้วมึงรู้ฮะ ฮะฮะ
อะ
ฮะฮะ
อะไรเพื่อน
ฮะ
สับเบอร์
เออโอ้ย
อยู่ไหนวะ
โด เออ โอ้ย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 
ตัวบีตัวบี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีกูไม่หยุดเลยแตงโอ้ยโอ้ย โอ้ย โด เออเออ
แพรรี่สิ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
วิ่งไปไหนไม่มีใครช่วย
เออ มาโหลากา มาโหลากาช่วยกูด้วย เฮ้ยมาโหลากาเอ้ยมาโหลากา เอ้ยมาโหลากาโอ้ย
เฮ้ยใครช่วยใครช่วยไม่มี
อือใครมาช่วยวะ
เออไม่มีเลย เห็นภาพหลอนเหรอ
เย้ เย้เสร็จแล้วเย้
ใน
A barrage of incoming อ๋อ your face
มันเดินเรื่อยๆเลยเว้ย มันเดินอย่างเดียวเลย
แต่งแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเดินอยู่เรื่อยๆวะ
ไม่รู้ มันมันเดินไม่วิ่งด้วยนะ
อืม
มันลงมันลงท่อไปแล้วเว้ย
ปืนชาร์จก็แล้วกัน Light attack เอา light attack ได้เฉย แปลกแฮะ โอเค กูได้ set skill มาใหม่ละ ว่าแต่อัปเกรดตรงไหนวะ
อะอัปเกรดอะอัปเกรดไอเกรด
แต่
เพิ่มเกรดก็ตรงไปข้างหน้าเลย ตรงไปข้างหน้า
แล้วแดงแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูต้องตรงไปข้างหน้าวะแดง
มันจะมี ไม่ต้องถามทำทำบอกอะไรก็ทำไปดิวะ
อืมใครอยู่ตรงนั้นวะ ใครอยู่ตรงนั้นวะ ใครอยู่ตรงนั้น
นะ มันมีเลย
ใครยืนอยู่ตรงนั้น ใครว่ามึงเนี่ย แกไม่รอดแน่ โอ้ย ไปโดนเกลียนโอ้ โอ้เอา เอา
เออไอ้นั้นไอ้นั้นเบสไลเอทอะไรนั้นมาแล้ว พี่บ่าวเบสไลเอทนี่อะไรวะ
เอ้ยอะไรวะ
ไปดูวะอ้า
เออเออเออ กูไปดีกว่ากูไปดีกว่าไม่สนแล้ว ไปดีกว่าไปดีกว่า เอ้ยคนไรบ้าน
แล้วใครสปรินเนี่ย
ไม่มีสปิน
แขนแปลกๆอ่ะ
เออ
เอาไปเลย
เฮ้ ที่นี่ที่ไหน
ไปไปคุยไปไปคุย
พี่ตั้งแต่ behind me to floor one to floor one
พีแพ้ตายเซล
อ๋อ พี่ชายสวัสดีพี่ Let's begin เอ่อ อ้า กูต้องทำโจทย์กันที่สองด้วย
มันมีคำตอบอยู่ใน Google หมายถึง YouTube นะ
โอ้ย
โอเค
Working Management อืม แตงกูผ่านไหม
ไม่รู้เกรดอัพไหมอะ ลองดูดิเกรดแปดหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เกรดแปดก็ไม่ผ่าน
กูต้องสอบแก้อย่างนี้
จริง
อะไรกันครับเนี่ย บากี้ เต็งแล้วแล้วกูสาบานว่ากูจะไม่ได้โกงโกงไม่แต่ข้อเดียวเต็งกูจะไม่ได้กูจะไม่เปิด Google แล้ว
ไม่
กูจะไม่เปิด Google เลยเต็ง
อืม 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 อืมทำไมได้ยินเสียงเซรั่ม W อีกแล้ว
อุ้ยเต็งเต็ง ไวเต็งกูตอบไวมากเต็งกูตอบไวมากเต็ง
ว้าวว้าวเขาเรียนรู้แล้วเขาเรียนรู้เรียนรู้
เต็งกูเรียนรู้เต็งกูเรียนรู้
เรียนรู้จากความผิดพลาด
เฮ้ยเต็งเฮ้ยกูเห็นไหมเต็งกูเก่งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เห็นไหมเต็งกลางภาคแก้ได้เนี่ยเต็งมึงเห็นไหมเห็นไหมนั่นเนี่ยกลางภาคแก้ได้เนี่ย
อืม ไม่ ไม่อยากเห็นเลย
<laughs> ไปไหนต่อดีวะ ลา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 ตอนกลางคืนอย่างนี้คงไม่มีใครตามฉันหรอกสินะ เสียเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เออ ไอ้เต็งไอ้เต็งปิดไมค์อ่ะ ชอบ Knowledge is power.
เออ
อื ม ไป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 สู้สู้สู้
สู้สู้สู้เอ้ยสู้ได้เว้ย อุ้ยเอาตีลม เอ้ยอุ้ยแคสแคสแพ้แล้ว อู้หูโดนต่อยทีนึง ก็ไม่ได้เก่งมากนี่หว่า อุ้ย อุ้ยมันมาเคาน์เตอร์เว้ยมันตีมันใช้ขวานตีอุ้ย parry ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน combo โหด อุ้ยมัน combo กลับเว้ย อุ้ย เออ ฆ่าได้ฆ่าให้ได้สิโอ้ยโดนตีอีกโอ้โห
เออ
skill วิชูหนักเลย parry parry โอ้โห parry ลบโอ้โห เฮ้ยเขาได้เลือดแล้วเขาได้เลือดอุ้ยเขาตีตายเลย
เออทำอะไรกูทำอะไรกูหืมกูหืม อ๋อเดี๋ยวเออต้องสลับตำแหน่งไอ้นี่ สวย
แต่กำลังโดนปรุง
แตงกูเจอมอนแตงกูเจอมอนโอ้ย
เรียกคนว่ามอนได้ไงวะ มันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน เออเขาตีเขาตี เขาสู้ได้จริงเหรอ แอบก่อน
โอ้ยเออโจ
โดนโดนคุกเอ้ย เรียบร้อยเขาได้เลือดเขาได้เลือด แล้วเขาว่าห้าว เอาเอาเอาโดนโดนโดน
โอ้ยแตงใครไปตีมันวะ
โดนขโมยกับวิ่งหนีเลย
ใครไปตีมันวะแตงใครไปตีมันวะโอ้
ไม่รู้ไม่รู้ใครเริ่มใครเริ่มวะ
เออ กูชอบด่าเขาเตอร์
เอ้ยเขาเขาเขาเตอร์เขาเตอร์ได้
โอ้ย โอ้ย
มาเก็บศพ